อีหยังนี่ค่ะสอนแต่งหน้า การแต่งหน้าเนาะค่ะหนูสิเว้าให้ฟัง <laughs> วาสลีนค่ะ ติดกับแป้งเนาะค่ะ แป้ง เพราะว่า ไปเอาแป้ง ฝรั่ง บ่ได้เฮ็ดหยังหลาย บ่ได้บอกเด้อค่ะว่าเป็นวัสลีน บ่มีหยังหลายค่ะหยังหลายเพราะว่า หนูเป็นแต่งตัว ทาแป้งทาครีมก่อนนอน บ่ได้บอก อ้าวคุยกันนี่ก็ต้องใส่นี่อยู่บ่คะนี่ใส่แมสอยู่บ่คะ เอื้อย อ้ายคะ
ฮะ
คุยกันนี่ต้องใส่แมสอยู่บ่คะ
บ่
ใส่ใจก็พอ
ใส่ใจครับ น่ะมาเว้าคือกันอีกแล้วมาเว้าคืออ้ายเสย
หนูเว้า
อ้ายเว้าก่อนอ้ายเว้าก่อน
ก่อนค่ะ หนูเว้า กันบ่
เอาหนูเว้าหนูเว้าก่อนหนูเว้าก่อนหนูเว้าก่อนครับโอเคหนูเว้าก่อนบ่หนูเว้าก่อนหนูเว้าก่อน
ของอิหยังลิปของเซเว่นค่ะบ่เดี๋ยวๆ ทาแล้วก็วีลง อ๋อ
ใจตรงกัน
เบบี้ปัด เพราะว่าแป้งหนู มีคนเอาไปเนาะ ให้เขาก็เอาไป นี่ค่ะแป้งหนูนี่อันนี้เลยอันนี้เลย
แป้งหนูจั่งใดอยู่นำอ้ายก็เป็นแป้งอ้ายแหล้วเนาะ มันอยู่นำอ้าย
โอเค ก็ให้
ร้องนกเขาตู้ให้ฟังเต็มเพลงแหน่โอ้ผมขออนุญาตไปหัดก่อนครับผมบ่ค่อยได้ หัดปานใด
ให้เราบ่ขึ้นเนาะค่ะ
แม่นครับคือผมให้ใจน้องแล้วผมก็บ่เอาคืนผมเอาไว้หั้นล่ะ
<laughs> อ้ายเฮ็ดอิหยัง
<laughs> โอ้ย เป็นไปหลายแล้ว
ใส่ตัวใหม่ก็ได้
บอกเองเพื่อนเองนักเลงพ่อครับผม พี่หวานไปกันโอ้สวัสดีโกพี่เฮนรี่ไปแล้วครับอ๋อขอบคุณพี่เฮนรี่นะครับผมมงกุฎเพชรอีกอันหนึ่งนะครับขอบคุณครับติดจิ๊บติดจิ๊บ
สนใจ
เบิดบอบ่สนใจสนใจหนูมากกว่า
ค่ะ ส่งที่อยู่มาค่ะสิส่งไป
ตรงอย่าง
ส่งตัวเจ้าของเองไปค่ะ
บอส่งมากเราได้ไปหาเอง ไปหาพญานุจันทร์หน้า
โอเคค่ะโอเค